เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 11 กันยายน 2568 อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ล่าสุดชัดเจนแล้วนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูล โดยนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่าขณะนี้รัฐบาลนายอนุทิน นายกรัฐมนตรีได้มีการหารือถึงแนวทางเดินหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่อย่างต่อเนื่อง โดยจากความเข้าใจนั้นประชาชนกลุ่มที่ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งปัจจุบันอยู่ในระบบ 11 ล้านคนจะได้รับสิทธิ์ รัฐช่วยจ่ายให้ 60% และจ่ายเอง 40% หรือ 60 ต่อ 40 ประชาชนทั่วไปรวมถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์รัฐบาลช่วยจ่าย 50% และจ่ายเอง 50% หรือ 50 ต่อ 50 นั่นเองนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปัจจุบันฐานข้อมูลมีจำนวน 13.5 ล้านรายที่ได้รับสิทธิ์หลังจากกระทรวงการคลังได้เปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะมาดูคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 นะคะเกณฑ์คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการเบื้องต้นนะคะคาดว่าคุณสมบัติไม่เปลี่ยนแปลงไปจากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 รายละเอียดเบื้องต้นนะคะลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัวสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีหรือภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนหรือในระดับครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะคะไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดไม่มีบัตรเครดิตไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไปไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวกรณีไม่มีครอบครัวนะคะห้องชุดต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตรและที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน 1 ไร่และใช้ในการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน 25 ตารางวาและรวมกันหมดแล้วพื้นที่การเกษตรไม่เกิน 10 ไร่สำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน 2568 ใช้จ่ายอะไรบ้างนั้นนะคะ 1 กันยายนที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน กรกฎาคมถึงกันยายน 68 วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็จะมีบขส.รถไฟขสมก.รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่ก็ร่วมโครงการนะคะ เดือนนี้มีโอนรายการพิเศษเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือวันที่ 16 17 และ 18 กันยายน 2568 นะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 8 เดือน ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกันยายนนะคะ ตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์กำหนดโอนจำนวน 3 รอบแบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิด โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น หรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักของเรานั่นเองนะคะ รอบของการโอนเงินแบ่งเป็น 3 รอบนะคะ รอบที่ 1 โอนจ่ายในวันที่ 16 กันยายน 2568 รอบที่ 2 โอนจ่ายในวันที่ 17 กันยายน 2568 และรอบที่ 3 โอนจ่ายในวันที่ 18 กันยายน 2568 และท้ายสุดวันที่ 19 กันยายน 2568 นะคะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน โดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝาก ธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจนะคะที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ สรุปสั้นๆก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนคนละครึ่งอนุทิน รายละเอียดต่างๆรอความชัดเจนหลังโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรี และต่อจากนั้นคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการคนละครึ่งอนุทินอย่างเป็นทางการนะคะ และแอดก็จะนำขั้นตอนการลงทะเบียนคนละครึ่งปี 2568 และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และวิธีใช้จ่ายอย่างไรอย่างเป็นทางการมาอัปเดตเป็นระยะให้กับทุกคนได้รับทราบต่อไปนะคะ